สวัสดีครับ วันนี้ SPU Cruise Channel พบกับดรเดชเช่นเคย ตอนนี้เราจะมาบุกกันที่ Dusit Thani Central Park ใช่ไหมครับผม
เพิ่งใช่เพิ่งเปิด
อืม
ท่านอาจารย์เลยพามาทำอะไรคะวันนี้
อ๋อ ก็จริงๆแล้วอ่ะด้วยเราเปิดสอนในรายวิชาชื่ออะไรนะ
การจัดงานอาหารว่างไทยและตะวันตก
ดังนั้นเราก็จะต้องมาเซิร์ฟมาดูว่าเดี๋ยวเราจะพาเด็กของเราเนี่ยมาลองอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น High Tea
อา
ที่มีการบริการ นะครับ เพราะที่ศรีปทุมเราเน้นเรียนแบบตัวจริงประสบการณ์จริงเนาะดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของรายวิชาเนี่ยยังไงบ้างครับเด็กจะได้อะไรบ้างจากรายวิชานี้
ใช่ค่ะ อ๋อจากรายวิชานี้เราจะเสริม soft skill ให้เด็กนอกจากการมีการจัดเรียงอาหารวางอาหารยังไง soft skill ที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คืองาน service
อา
งานอาหารทำขนมยังไงการดูแล
อืม
ลูกค้าหรือถ้าเป็นคนที่ทำเมนูอาหารการจัดจาน
อืม
อาหารทานยังไงก่อน เราจะได้ตรงนี้อะค่ะ
อา นะครับก็จะได้เรียนกับท่านอาจารย์พอลล่านะครับแล้วก็แน่นอนเจ้าของรายวิชามีความคาดหวังกับวิชานี้อย่างไรบ้างครับ
วิชา
ในความคาดหวังก็หวังว่าเด็กเนี่ยได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงออกมาเรียนรู้วิธีการเนาะแล้วรูปแบบการรับประทาน Afternoon Tea ในระดับโรงแรม5ดาวค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น World Class Standard เจอกันได้ที่นี่ที่เดียวนะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมเพราะฉะนั้นศรีปทุมยืนหนึ่งเรื่องเรือสำราญเรียนกับตัวจริง
จริงประสบการณ์จริงค่ะ
ประสบการณ์จริงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ